วันนี้จะบอกวิธีการแก้ ShopeePay ถูกระงับชั่วคราวนะคะกำลังจะกดซื้อของ Shopee นะคะ แต่ว่าจ่ายเงินไม่ได้ หรือใครที่จะถอนเงินออกจาก ShopeePay นะคะ ปรากฏว่าถอนเงินออกไม่ได้เหมือนกันนะคะ ทางระบบแจ้งว่า ShopeePay ของคุณถูกระงับชั่วคราวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะบอกวิธีการแก้ค่ะ วิธีการให้เรากดเปิดเข้าไปในแอป ShopeePay นะคะ แอป ShopeePay แอปนี้นะคะ ไม่ได้แอป Shopee นะ ใครที่มีแอป ShopeePay อยู่แล้วนะคะ ให้กดเปิดเข้าไปในแอป ShopeePay ใครที่ยังไม่มีนะคะ ต้องไปโหลดแอปก่อนนะคะ กดเปิดเข้าไปที่ Play Store นะคะ หรือว่า App Store นะคะ แล้วก็กด Search นะคะ ไปที่ตรงรูปแว่นขยายตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า ShopeePay แบบนี้นะคะ พิมพ์ลงไปตรงช่องนี้ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ จะมีแอป ShopeePay หน้าตาแบบนี้ขึ้นนะคะ ให้เรากดติดตั้งแอปนะคะ พอติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อย ให้กดเปิดเข้าไปในแอปเลยค่ะ ใส่เบอร์โทรที่เราลงทะเบียนกับ ShopeePay ลงไปตรงช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าถัดไปค่ะ จากนั้นระบบเขาจะให้เราใส่รหัสยืนยันนะคะ โดยทาง ShopeePay เขาจะส่งรหัสไปให้เราที่เบอร์มือถือที่เมื่อกี้เรากรอกลงไปนะคะ ให้เราไปเปิดที่กล่องข้อความนะคะ เอาเลขรหัสที่ได้มาพิมพ์ลงไปตรงช่องนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้ากระเป๋าเงิน Shopee ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเข้ามาอยู่ที่หน้านี้แล้วนะคะ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะคะ ข้างล่างสุดนะคะ จะมีคำว่าสารบัญการใช้ ShopeePay นะคะ เดี๋ยวกดลงไปตรงนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วก็ไปกดที่คำว่าวิธีส่งคำขอเกี่ยวกับบัญชี จากนั้นนะคะก็ไปเลือกคำว่าขอปลดล็อกตัวเครื่องค่ะ พอกดเสร็จระบบเขาก็จะพาเรามาอยู่ในหน้านี้นะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะ เขาจะบอกวิธีการนะคะว่าเราจะต้องส่งเอกสารให้กับทาง ShopeePay เขายังไง ให้เพื่อนๆไปหากระดาษ A4 เปล่าๆมาใบหนึ่งนะคะ แล้วก็เขียนคำว่าสำเนาถูกต้องนะคะ เซ็นชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะคะ แล้วก็ระบุลงไปในกระดาษ A4 นะว่าต้องการปลดล็อกตัวเครื่องเพื่อใช้งาน ShopeePay ของหมายเลขโทรศัพท์เบอร์อะไรนะคะ ที่เพื่อนๆลงทะเบียนกับทาง ShopeePay เขาเอาไว้นะคะ ก็ใส่หมายเลขเบอร์โทรนั้นลงไปด้วย แล้วก็ใส่วันเดือนปีนะคะ แล้วก็เวลาที่เราแจ้งในการดำเนินการนะคะ พอเขียนเสร็จปุ๊บนะคะ เพื่อนๆก็หยิบบัตรประชาชนของเรานะคะ มาถือตามตัวอย่างในรูปนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ่ายหน้าตัวเราด้วยนะคะ ให้เห็นแบบในภาพตัวอย่างที่ทาง ShopeePay เขาแสดงเอาไว้นะคะ กดถ่ายรูปนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆคลิกลงไปตรงคำว่าส่งไฟล์ค่ะ ตอนนี้ก็มาสู่ขั้นตอนการส่งข้อมูลแล้วก็ส่งเอกสารให้กับทาง ShopeePay นะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะว่าเราต้องให้ข้อมูลอะไรบ้าง พิมพ์ชื่อนามสกุลของเราลงไปตรงช่องนี้ ช่องถัดมานะคะ ให้พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนเอาไว้กับ ShopeePay ถัดมานะคะให้เราใส่อีเมลนะคะ เราเคยลงทะเบียนอีเมลอะไรเอาไว้กับทาง Shopee นะคะ ก็พิมพ์ลงไปตรงช่องนี้เลย ถัดมาจะเป็นการเลือกหัวข้อปัญหาที่พบนะคะ ให้เรากดลงไปตรงนี้นะคะ ลูกศรขึ้นลงอันนี้นะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปเลือกหัวข้อได้เลยนะคะ ตอนนี้เราจะขอปลดล็อกตัวเครื่องนะคะ เราก็กดลงไปตรงคำว่าขอปลดล็อกตัวเครื่องตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเรากดเลือกหัวข้อที่ต้องการติดต่อ ShopeePay เสร็จนะคะ หัวข้อจะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ต่อไปนะคะให้เราใส่คำอธิบายเพิ่มเติมลงไปตรงช่องนี้ ใส่คำอธิบายเพิ่มเติมลงไปตรงช่องนี้ได้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บมากดตรงคำว่าอัปโหลดแฟ้มนะคะ แล้วก็ไปเลือกภาพที่เรากดถ่ายรูปเอาไว้ตอนแรกนะคะ เพื่อนๆเซฟไฟล์เอาไว้ตรงไหนนะคะ ก็ไปกดเลือกภาพเลยนะคะ กดเสร็จปุ๊บนะคะ ตรงคำว่า Submit จะกลายเป็นสีส้มนะคะ เรากดลงไปตรงคำว่า Submit เพื่อส่งข้อมูลได้เลยค่ะ พอกดเสร็จนะคะ จะมีอีเมลนะคะ จากทาง ShopeePay ส่งมาในเมลของเราเลยนะคะ จะแจ้งหมายเลข Case ID นะคะ ว่าทาง ShopeePay ได้รับข้อมูลของเราแล้ว แล้วก็จะทำการติดต่อกับเราภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะแจ้ง Case ID ตรงนี้ ตอนนี้เราก็รอนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะติดต่อกลับมาหาเราที่เบอร์มือถือที่เราให้ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาคุยยืนยันตัวตนกับเราผ่านทางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็จะทำการปลดล็อกตัวเครื่องให้เราค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ